ได้ละ นึกถึงหมูปิ้งตอนที่
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากตัดต้นไม้นะคะ แบบถอนรากถอนโคนติดต่อเบอร์นี้ได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหมูบดปิ้งแช่แข็งนี่ของ One Table เราซื้อนะ เราไม่ได้ขอเขามารีวิวนะ ใครสนใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็วิธีการสั่งหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือลองดูละกัน คือมันจะมีหลายรายการมากจะให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นข้อหมูย่าง หมูปิ้งน้ำจิ้มข้าวเหนียวพอเลือกปุ๊บก็คุยกับเจ้าหน้าที่ของเขาเลยนะคะ จัดส่งง่ายบริการดีแอดมินที่ตอบแชทอะคือเขา take care เราดีมากเลยนะ เมื่อวานอะเราติดธุระเรารับสายเขาเขาก็เลยบอกว่า แล้วแอดมินเขาก็ตามเรื่องตามนู่นนี่นั่นนั่น
A few moments later.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย หมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งที่ดิฉันบอกว่า เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่าเป็นอร่อย อย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า เฮ้ยมันดีมากเลย รสชาติโอเคอยู่นะนึกถึงหมูปิ้งตอนที่ก่อนที่จะไปเรียนทุกเช้าเนี่ยคือข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาใส่นมด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นแบบไหน ก็ได้นะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากที่จะสั่งซื้อหมูบดปิ้งแช่แข็ง เข้าไปที่ Instagram นะคะ inbox เข้าไปเลยนะ สนใจคอหมูย่าง สนใจหมูบดปิ้งอะไรเงี้ยก็คือคุยกับเจ้าหน้าที่เขาได้เลย ก็คือส่วนเรื่องราคานั้นนะคะ เป็นต่อแพ็คก็คือไม่แพงเลยก็คือ 120 แรนด์แล้วที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ส่งทั่วแอฟริกาใต้นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ของ One Table ก็ยังเปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะมันก็เข้าไปสอบถาม IG ของ One Table ได้เลยนะคะ ก็มาวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อีกหนึ่งไม้สำหรับวันนี้นะคะ กินต่อให้เรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็ ติดตามชมคลิปหน้านะคะว่าจะ ไปทำอะไรที่ไหนหรือว่ารีวิว ของของใครสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you again.
House is mine.